สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันกับแทรกเตอร์ยันมา อี เอฟ สามห้าสอง ที แอล เอ็กซ์ เดี๋ยวลองฟังเสียงเขาดูนะคะ กับสินค้าตัวนี้นะคะเป็นรถแทรกเตอร์ยันมาขนาด สามสิบสี่จุดห้า แรงม้าค่ะ รุ่น อี เอฟ สามห้าสอง ที แอล เอ็กซ์ นะคะ มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้า แล้วก็ผานหลัง ซี เอ็ม ที ค่ะ คันนี้สวยงาม ปรับสภาพเรียบร้อย พร้อมใช้ทุกระบบนะคะ ยางหน้าเป็นยางใหม่ ยางหลังสวยๆ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะ สำหรับแทรกเตอร์ยันมาคันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เป็นดีเซลสามสูบ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ สวยๆ สมบูรณ์แบบนี้ราคาไม่แพงนะ ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผาหลังอุปกรณ์สองชิ้นราคา สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ราคานี้ต่อรองได้แถมส่งฟรีทั่วไทยด้วยนะคะสำหรับรถแทรกเตอร์ยันมาคันนี้เป็นดีเซลสามสูบนะคะ แรงม้าสูงสุด สามสิบสี่จุดห้า แรงม้าตัวนี้ใบมีดขึ้นเร็วลงเร็วค่ะ ดูด้านหลังนิดนึง ไฮดรอลิกหลังก็รวดเร็วนะคะ ตัวนี้ให้เป็นผานพวนของ ซี เอ็ม ที นะคะ เป็นผาน ซี เอ็ม ที นะ ตัวนี้สำหรับรถแทรกเตอร์ยันมารุ่น สามสิบห้า แรงคันนี้นะคะ อี เอฟ สามห้าสอง ที แอล เอ็กซ์ ด้านท้ายงามๆพร้อมใช้ทุกจุดเราเช็คให้แล้วนะคะ ไม่มีรั่วไม่มีซึม สวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานหลังเนี่ยราคา สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นสำหรับแทรกเตอร์ยันมารุ่น อี เอฟ สามห้าสอง ที แอล เอ็กซ์ คันนี้รถจดทะเบียนปี ห้าสี่ นะคะ เล่มทะเบียนพร้อมนะคะ ราคาไม่แพง สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นสำหรับรถแทรกเตอร์ยันมา อี เอฟ สามห้าสอง ที แอล เอ็กซ์ คันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ คันนี้จับจองไปไว้ใช้งานรับรองไม่ผิดหวังค่ะ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ เราเช็คสภาพให้แล้ว ทุกจุดพร้อมทำงานเลยนะคะ มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้า แล้วก็ผานหลังของ ซี เอ็ม ที นะคะ ตัวนี้สวยงามเลยค่ะ ทุกจุดสวยเดิมนะคะ งามๆเลยสำหรับรถแทรกเตอร์คันนี้นะคะ ใครที่มองหาอยู่นะ จะลงไร่นะคะ เข้านาเข้าสวนนะคะ พร้อมเลยนะ ตัวนี้ยางหลังสวยๆ เบาะนั่งนุ่มๆนะคะ ตัวหุ้มเกียร์ต่างๆเนี่ยนะคะ ยังอยู่ครบนะคะสำหรับแทรกเตอร์คันนี้ ยางหน้าเนี่ยปิ่นให้เป็นยางใหม่ด้วยนะคะสำหรับแทรกเตอร์ยันมาคันนี้นะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ทุกระบบพร้อมใช้นะคะ ไม่มีรั่วไม่มีซึม สวยสมบูรณ์พร้อมใช้งาน ชั่วโมงทำงานก็ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ชั่วโมงเท่านั้นสำหรับแทรกเตอร์ยันมาคันนี้ อี เอฟ สามห้าสอง T L X นะคะ ด้านท้ายงามๆค่ะ พี ที โอ พร้อมปั่น จะปั่นตัดหญ้า ปั่นโรตารี่ ปั่นตัวอัดฟาง ปั่นสูบน้ำได้เลยนะคะ ตัวนี้อุปกรณ์หลังเราให้เป็นผานนะคะ เป็นผาน ห้าคูณยี่สิบสอง ของ ซี เอ็ม ที เป็นผานพวน ซี เอ็ม ที นะคะ สวยๆเลยค่ะ ตัวนี้กับแทรกเตอร์ยันมา อี เอฟ สามห้าสอง T L X รถปี ห้าสี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ราคานี้ต่อรองได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลย ร้านอยู่กำแพงเพชร เปิดทุกวันนะคะ ขอบคุณ